อืม อร่อยมาก เลข้าวซอยไก่ collab กับอองตอง อร่อยมาก กินเสร็จ ถ้าเหลือใช่ป่ะ ทำอย่างนี้ ผิด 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 อันที่ถูกต้องฉันไปดูคลิปมาแล้วจ้า เขาให้ทำอย่างนี้เธอ เดี๋ยวทำให้ดู ก่อนทำของกินอันนึงก่อนนะ นี่ อืม อร่อยมาก เล กับข้าวซอยไก่ ของอองตองเขา collab กัน วิธีที่ถูกต้องนะ นี่พับอย่างนี้ แล้วก็พับอย่างนี้ นี่ให้เหลือรูตรงนี้ไว้นะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ นี่พับอย่างนี้ นี่ นี่ให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ให้ทำอย่างนี้ นี่ หลังจากนั้นก็พลิกตรงนี้ นี่พลิกตรงนี้ นี่ นี่จ้ะ นี่ก็คือวิธีการ พับถุงที่ของกินเหลือที่ถูกต้องจ้ะ อู้ง่ายไหม บาย